การลงทะเบียนยืนยันตัวตนเป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาล2วัดกะพังสุรินทร์ผู้ปกครองสามารถทำได้ดังต่อไปนี้ 1. ผู้ปกครองสามารถใช้สมาร์ทโฟน จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android หรือระบบปฏิบัติการ iOS ก็ได้ แต่ขั้นตอนนี้ผมขออธิบายการลงทะเบียนเป็นนักเรียนโรงเรียนเทศบาล2วัดกะพังสุรินทร์โดยการใช้เว็บไซต์ ลำดับที่ 1 ผู้ปกครองเปิดเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมา ค้นหาไทยเซฟไทย ก็จะเจอเว็บไซต์ไทยเซฟไทยของกรมอนามัยคลิกเข้าไปครับ ให้ผู้ปกครองเลื่อนลงมาที่ลงทะเบียนพนักงาน คลิกเข้าไป ยอมรับข้อตกลง กรอกข้อมูลของนักเรียน ตัวอย่างเช่น เด็กชาย รักดี นามสกุล เรียนดี สถานประกอบการก็คือโรงเรียน ให้ผู้ปกครองนำเมาส์มาคลิก แล้วค้นหา โรงเรียน เทศบาล2วัดกะพังสุรินทร์คลิกค้นหา แล้วผู้ปกครองจะเจอสถานประกอบการ คลิกเลือก หลังจากนั้นในส่วนของสำนักกองศูนย์แผนกให้คลิกเลือก แล้วเลือกสถานะเป็นนักเรียน จังหวัด ตำบล เป็นที่อยู่ของนักเรียน เบอร์โทรศัพท์ ให้ผู้ปกครองกรอกเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครอง แต่ต้องเป็นเบอร์ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนหน้านี้ เช่น ในส่วนของอีเมลไม่ต้องกรอกก็ได้ครับ ลำดับถัดมา กำหนดรหัสผ่าน ให้คลิกเบอร์โทรศัพท์ แล้วสร้างรหัสผ่าน หรือผู้ปกครองสามารถใช้เบอร์โทรศัพท์เป็นรหัสผ่านก็ได้ ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งครับ ลงทะเบียน หากเจอข้อมูลไม่ถูกต้อง ให้แก้ไขใหม่ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระบบ การเข้าใช้งานระบบสำหรับการประเมินความเสี่ยง ผู้ปกครองสามารถกระทำได้ดังต่อไปนี้ ผู้ปกครองจะต้องประเมินความเสี่ยงของนักเรียนก่อนมาโรงเรียนทุกเช้า เข้าใช้งานระบบ กำหนดเบอร์โทรที่ผู้ปกครองได้ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ และรหัสผ่าน ขั้นตอนนี้ผู้ปกครองจะต้องเลือกเป็นประชาชน หรือพนักงานเท่านั้น คลิกเข้าสู่ระบบ ให้ผู้ปกครองทำข้อ 1 คลิกเพิ่ม บันทึก และทำข้อ 2 คลิกเพิ่ม บันทึก เสร็จสิ้นการประเมินคัดกรองความเสี่ยงของตนเอง